เอาเลยครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่เป็นวิดีโอพิเศษที่ผมได้มาขยายความเนื้อเรื่อง Horizon Zero Dawn นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ part ที่สามนะครับคุณผู้ชมที่เพิ่งมาชมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับอย่าลืมย้อนกลับไปดูสองวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับวิดีโอแรกที่ผมได้ทำไว้นั่นก็คือนิทานนอร่านะครับได้เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ความเชื่อของชาวนอร่าครับและวิดีโอ part ที่สองก็คือ เอฟ เอ เอส นะครับหรือว่า Faro Automated Solution ที่ผมได้เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบริษัทแห่งนี้ว่าพวกเขาได้ให้กำเนิดเครื่องจักรมาได้ยังไงนะครับแล้วก็ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ได้ยังไงทว่าจุดจบหรือว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันต่อไปนะครับซึ่งวิดีโอนี้ครับผมจะมาเล่ากันต่อนะครับเป็นเรื่องราวของ Peacekeeper นะครับหรือว่าหุ่นยนต์รักษาสันติภาพนะครับซึ่งเป็นชื่อเรียกของหุ่นยนต์ทางทหารของ เอฟ เอ เอส นั่นเองนะครับทว่าชื่อนี้ครับกลับไม่ได้รับความเห็นพ้องจากอลิซาเบธโซเบกครับในทางกลับกันเธอยังเห็นว่าพวกมันเป็นหุ่นยนต์ฆ่าสังหารซะมากกว่าและนี่ก็คือเหตุผลที่โซเบกแยกทางออกมาจาก เอฟ เอ เอส นั่นเองครับข้อมูลที่สำคัญมากที่เราจะได้จาก Maker Ends ที่เกี่ยวข้องกับ Peacekeeper ก็คือข้อมูลหุ่นยนต์สามตัวหลักที่เป็นหัวใจของโครงสร้างระบบของหุ่นยนต์ทั้งหมดครับโดย เอฟ เอ เอส นั้นเรียกระบบโครงสร้างเหล่านี้ว่า Chariot Line พูดง่ายๆคือสายการผลิตหุ่นยนต์รบรูปแบบต่างๆตั้งแต่ชนิดที่แข็งแกร่งที่สุดไปจนถึงหุ่นยนต์ระดับพื้นฐานทำให้เกิดสังคมของกลุ่มหุ่นยนต์ขึ้นมานะครับโดยความพิเศษของพวกมันก็คือความสามารถขยายจำนวนได้เองในวงเล็บนะครับไม่เกินที่ เอฟ เอ เอส กำหนดยกตัวอย่างเช่น Thunderjaw ขยายจำนวนเองได้นะแต่ว่าไม่เกินสิบตัวนะครับอันนี้ยกตัวอย่างหรือว่า Watcher ไม่เกินห้าสิบตัวเป็นต้นและเงื่อนไขที่สำคัญอีกข้อก็คือพวกมันสามารถดึงพลังจาก Biomass มาใช้ได้ในกรณีที่มีภาวะฉุกเฉินนะครับซึ่งเป็นข้อยกเว้นเพียงข้อเดียวเท่านั้นและตามที่พวกเราได้เห็นไปนั่นแหละครับว่า Chariot Line นั้นประกอบด้วยหุ่นยนต์หลากหลายชนิดทว่ามันมีสามชนิดครับที่เป็นแกนนำสำคัญในระบบโครงสร้างนี้ตัวแรกก็คือ เอ ซี เอ ทรี Scarab นะครับหรือว่าที่เอลอยเรียกมันว่า Corruptor นั่นเองครับ Scarab นั้นสร้างขึ้นมาโดยมีจุดเด่นด้านความเร็วโดยจัดอยู่ในกลุ่มหุ่นยนต์ลาดตระเวนนะครับที่มีอัตราการเอาตัวรอดสูงที่สุดในทุกรุ่นมันยังได้รับเงื่อนไขพิเศษให้สามารถดูดพลัง Biomass ได้นะครับในกรณีที่พลังงานไม่เพียงพอเพื่อที่จะกลับสู่ฐานที่มั่นและความสามารถที่สำคัญที่สุดของ Scarab ก็คือการแฮ็กระบบหุ่นยนต์ฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้กลายมาเป็นฝ่ายตัวเองนั่นเองฉะนั้นความน่ากลัวที่แท้จริงของ Corruptor หรือว่า Scarab ก็คือการสร้างกองทัพหุ่นยนต์ได้ด้วยตัวมันเองเพียงคนเดียวครับตัวที่สองคือ เอฟ เอส พี ไฟว์ Khopesh นะครับหรือว่ารู้จักกันในชื่อของ Deathbringer หุ่นรบตัวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อทำลายล้างเท่านั้นอาวุธนานาชนิดนะครับถูกติดตั้งให้พร้อมรับมือกับข้าศึกในทุกๆรูปแบบผนวกกับความสามารถในการประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็กฎเกณฑ์ของพื้นที่เป้าหมายทำให้ Khopesh นั้นคือพี่เบิ้มแห่งการทำลายล้างแห่ง เอฟ เอ เอส ครับและตัวสุดท้ายคือ บี โอ อาร์ เซเว่น Horus หรือว่า Metal Devil ครับซึ่งตามข้อมูลบอกว่ามันคือเครื่องจักรในระดับไททันสุดอลังการที่พร้อมออกศึก หน้าที่ของมันคือการทำลายป้อมปราการแล้วก็เจาะอุโมงค์เพื่อเปิดทางโจมตี นอกจากนี้มันยังสามารถขนส่งเครื่องจักรสังหารตัวอื่นๆไปในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อให้กำลังรบนั้นพร้อมตลอดเวลาอีกด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการเรียนรู้ที่รวดเร็วครับทำให้ Metal Devil นั้นเปรียบเสมือนแม่ทัพของกองทหารเครื่องจักรนั่นเอง เอาละครับ นี่คือเครื่องจักรทั้ง สาม ที่เป็นกองกำลังสำคัญ ที่ทำให้ เอฟ เอ เอส นั้นประสบความสำเร็จในธุรกิจผลิต และก็จัดจำหน่ายเครื่องจักรไปทั่วโลก เอาละครับ episode หน้าเราจะมาเล่ากันต่อแน่นอนครับว่าเครื่องจักรโคตรเทพของ เอฟ เอ เอส นั้นได้เปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปยังไง แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อน คุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ เอาล่ะพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ